กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สลับโปรแกรมวิเคราะห์ทางฟุตบอลนะครับคือเมื่อพฤหัสที่ 14 สิงหาคม ปี 2568 นะครับวันนี้ผมหยิบมาฝากถึง 8 คู่เช่นเคยแล้วนะครับแต่ที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นศึกของยูโรปาลีกและก็ยูโรปาคอนเฟอร์ลีกนะครับผมโดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าของสปอร์ติ้งบรากาเปิดบ้านเจอกับ CMR ครูคู่ที่2นะครับซักตาโดเนตเปิดบ้านกับพานาไนกอสและคู่ที่3คูพีเอสเปิดบ้านกับลิกาสคู่ที่4มิดทิลแลนด์นะครับเปิดบ้านกับเฟนิกซ์ตัสและคู่ที่5เดลต้าจีรานเปิดบ้านกับสเตโอบูคาเรสคู่ที่6วาดุสนะครับเปิดบ้านกับอาเซตอัลมาคู่ที่7บอนบี้เปิดบ้านกับไวกิงเกอร์เรวิก ส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับเบซิกตัสเปิดบ้านกับเซนต์แพทริกนะครับ สำหรับกิจกรรมทายสกอร์นะครับผมวันนี้ก็จะมี2คู่นะครับผมโดยจะเป็นทางหน้าของคู่แรกกับคู่ที่2นะครับสามารถเลือกทาย1คู่หรือว่าจะทาย2คู่เลยก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับผมสามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ใต้ description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลย ที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับผมฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมการทำงานนะครับผม และถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วนะครับเราก็ ไปลุยเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับในศึกของยูโรปาลีกโดยที่ทางฝั่งสปอร์ติ้งบรากาเปิดบ้านกับ CMR ครูในเวลาที่1ครึ่งนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งสปอร์ติ้งบราก้าตอนที่1เมตร25แล้วก็กำแพงสูงต่ำอยู่2เมตรครึ่งนะครับ Head to Head นัดที่แล้วนะครับก็จะเป็นทางฝั่งบราก้าที่สามารถเบียดชนะไปได้เพียงแค่2-1เองนะครับ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านสปอร์ติ้งบราก้าพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง7ครั้งยันเสมอไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.6 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.4 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งเองนะครับโดยนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะทอนเดราไปนะฮะที่3-0ส่วนฝั่งของ CMR ครูนะฟอร์มของพวกเขาก็ถือว่าตกแบบต่อเนื่องเลยนะครับโดยที่ผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งแพ้4แล้วก็เสมอไปอีก4ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง1ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็สามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่2ครั้งจบเกมส่งไปอีก5ครั้งนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านแพ้กับบราก้าไปนะฮะที่2-1นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลกันในบ้านของเจ้าบ้านบราก้านะครับผมโดยที่5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีก1ครั้งโดยจะมีชนะพานาธิไนกอสที่ 2-1 แล้วก็สามารถชนะโมเรเนเซ่ที่ 2-0 นัดต่อมาก็ชนะเซลตาบีโก้ไปอีก 3-1 ครับแล้วก็ยันเสมอกับเลฟสกี้โซเฟียที่ 0-0 ชนะทอนเดราที่ 3-0 ส่วนทางฝั่งของซีฟอาร์ครูเองนะครับผมผลงานนอกบ้านสำหรับล่าสุดวันนี้ก็ยันเสมอไป3นัดรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอกับปาร์คซีเซที่ 0-0 เสมอราปิดบูคาเรสต์ปีก 1-1 แล้วก็เสมอกับรูกาโน่ปีก 0-0 นะครับ สำหรับสภาพความพร้อมของเกมนะครับและก็แผนการเล่นของคู่นี้นะฮะตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะครับสำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านบราก้าเองนะครับผมนัดนี้ก็ถือว่าได้เปรียบขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับผมแถมนัดที่แล้วพวกเขาก็สามารถเบียดเอาชนะไปได้ที่2-1และบวกกับว่าเครื่องของพวกเขาเริ่มติดแล้วนะครับผมโดยที่ผลงาน 9 นัดล่าสุดทุรการมานี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 6 ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีก 2 ครั้งนะครับซึ่งทางฝั่งทีมซีฟอาครูเองนะฮะก็ถือว่าผลงานตกต่อเนื่องเลยนะครับผมด้วยผลงานของนัดล่าสุดฤดูกาลวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะแถมยันเสมอถึง 3 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้งก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าทางฝั่งของบราก้าก็ถือว่าดูดีกว่าแบบมากๆเลยนะฮะ อย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อหน้าของบราก้านะครับที่1เมตร25นะครับ เรามาต่อคู่ที่2เลยนะครับก็จะเป็นทางฝั่งซักตาโดเน็ตเปิดบ้านจับพานาธิไนกอสในเวลาตี 1ตรง แฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของซักตาโดเน็ตนะครับต่อที่ จุด 75 ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่2เมตรครึ่ง Head to Head นัดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นการจบเจ้ากันไปนะครับที่0-0โดยจะเป็นการเล่นในบ้านของพานาธิไนกอสนะครับ แล้วถ้าเราดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านซักตาโดเน็ตพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งยันเสมอไปอีก 4 แพ้ไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.2 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.7 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมมานี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่ 4 ครั้งนะครับจบเกมสูงไปอีก 4 ครั้งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับทางด้านของคาพาดี้ลาวิฟไปนะครับที่3-3ส่วนฝั่งของพานาธิไนกอสนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่ 3 ครั้งยันเสมอ 3 แพ้ไปอีก 4 ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมมานี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่ 3 ครั้งจบเกมสูงไปอีก 3 ครั้งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับซักตาโดเน็ตไปนะครับที่0-0แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านซักตาโดเน็ตนะครับโดยที่ 4 นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้เลยนะครับแถมพวกเขาสามารถชนะไปถึง 3 ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีก 1 ครั้งโดยจะมีชนะ HNK กอริกาที่ 1-0 ยันเสมอกับทางด้านของสโลวัสโกไปอีก 1-1 แล้วก็สามารถถล่มอีเวสที่6-0นะครับชนะเบซิตัสไปได้อีก2-0ส่วนทางฝั่งของพานาธิไนกอสก็ถือว่าสวนทางกันมาเลยนะครับแต่ที่ผลงาน4นัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะแถมยันเสมอเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้งโดยจะมีแพ้นอตเจลแรนที่ 1-0 เสมอชาวเก้ 0-4 บีก 0-0 แล้วก็แพ้กับบลาก้าที่ 2-1 แพ้กาสโกเรนเจอร์ไปอีก2-0นะครับ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะฮะที่สภาพความพร้อมก่อนเกมและก็แผนการเล่นของคู่นี้นะครับตอนนี้ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีนะฮะงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะครับส่วนฝั่งของเจ้าบ้านซักตาโดเนตนะครับผลงานของเขาก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะแต่ที่ผลงาน5นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้สามารถชนะไปถึง3ครั้งยันเสมอไปอีก2ครั้งนะครับ แถมผลงานในบ้านของพวกเขาก็ไม่แพ้ใครมาถึง6นัดติดเลยนะครับผม ส่วนฝั่งของพานาไนกอสนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่ผลงานเจ็ดนัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้ ก็หาชัยชนะเจอเพียงแค่1ครั้งเองนะครับแถมผลงานนอกบ้านก็ไม่ต้องพูดถึงเลยก็ได้นะฮะด้วย10นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเองนะครับแถมยังเสมอไปอีก2แล้วก็แพ้ไปอีก7ครั้งอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อหน้าของซักตาโดเน็ตนะครับที่ .75 นะครับ เรามาตอนคู่ที่3นะครับก็จะเป็นทางฝั่ง QPS เปิดบ้านจับลิกาสฟุตโบราสโกรานะครับในเวลา4ทุ่มตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่ง QPS ต่อที่ปอบาตะกลมส่วนราคา2ไหลเข้าไป1กิกอยู่ที่ครึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่ง2เมตร75นะครับ Head to Head นัดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นทางฝั่ง QPS เองนะครับที่สามารถเบียดเอาชนะไปได้เพียงแค่2-1และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้าน QPS นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง6ครั้งยันเสมอ3แพ้ไปเพียงแค่1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.9 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมแถม10เกมมานี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินไปได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงไปอีก5ครั้งนะครับนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะคอตกามานะฮะที่2-0ส่วนฝั่งที่มาริกาสเองนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง7ครั้งและก็แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.2 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.2 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็สามารถเข้าวินได้ถึง5ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก6ครั้งนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านถล่มทางหน้าของซูเปอร์โนวาไปนะครับที่4-1แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้าน QPS นะครับโดยที่5นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าสุดปังเลยนะฮะพวกเขาสามารถเหมาชนะไป5นัดรวดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นการชนะทางด้านของ HJK เฮลซิงกิที่ 3-0 ชนะกานิสตันเฮลซิงกิไปได้ 6-2 แล้วก็สามารถชนะมิลสามีที่ 1-0 ชนะไคลัสอัลมาที่ 2-0 แล้วก็สามารถชนะฮากาที่3-2นะครับส่วนทางฝั่งทีมงานริกานะฮะผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าไม่ดูขี้เหร่นะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึง4ครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งโดยจะมีชนะเลวเดียเทาลีที่ 1-0 ชนะให้กับเจลกาว่าไปได้อีก 1-0 นะครับและก็สามารถชนะเมตาที่4-0 นัดต่อมาก็แพ้กับมาโม FF ปีก 1-0 และก็สามารถชนะโกบิก้าไปได้อีก3-2 นะครับ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะฮะที่สภาพความพร้อมก่อนเกมและก็แผนการเล่นของคู่นี้นะครับตอนนี้ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีนะฮะงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะครับเราฝั่งเจ้าบ้าน QPS นะครับผมถ้านับแค่เฉพาะภาพรวมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะแถมงานสามนัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้ก็สามารถเหมาชนะไป3นัดรวดซึ่งหนึ่งในนั้นนะฮะก็คือนัดที่สามารถบุกไปเอาชนะริกัสมานะฮะที่2-1นะครับแถมวันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับผมก็มองว่าน่าจะง่ายกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะส่วนฝั่งริกัสนะฮะหลังจากที่เปิดบ้านแพ้ QPS ไปนะครับก็ยังเรียกความมั่นใจกลับมาได้นะครับผมโดยการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะซูเปอร์โนวาไปนะฮะที่4-1เลยนะครับแต่ผมมองว่าการที่พวกเขาต้องไปเยือนกับคู่แข่งที่มาตรฐานสูงกว่าแบบนี้นะฮะผมว่ายังไงก็น่าจะรอดยากตามเคยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อหน้าของ QPS นะครับที่ปะปะตะกมนะครับ ต่อมาในคู่ที่ 4 นะฮะก็จะเป็นทางฝั่งมิดทิลแลนด์เปิดบ้านกับเฟรดิกสตัดในเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งมิดทิลแลนด์ตอนที่1เมตรครึ่งส่วนราคา2ไหลลงมาอีก1กิกนะครับอยู่ที่1เมตร25และกำแพงสูงต่ำที่2เมตร75ถึง3เมตร Head to Head ของคู่นี้พวกเขาเคยจะมาถึง 2 ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นการแบ่งการชนะไปด้วย1ครั้งซึ่งนัดแรกที่พวกเขาพบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งเฟรดิกสตัดนะครับที่สามารถบุกมาเอาชนะไปได้ถึง1-0และนัดล่าสุดจากคู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งมิดทิลแลนด์นะครับที่สามารถบุกมาถล่มไปได้ถึง3-1เลยนะครับ และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งยันเสมอไปอีก5แพ้ไปอีก1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.5 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็สามารถเข้าวินได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงไปอีก7ครั้งเลยนะครับโดยนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านยันเสมอกับทางหน้าของเฟเดริเซียไปนะฮะที่3-3ทางฝั่งของเฟรดิกสตัดเองนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง2ครั้งยันเสมอ4แพ้ไปอีก4ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.1 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.5 ลูกต่อเกมนะครับ และแถม10เกมวันนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนัดล่าสุดนะฮะคือการที่เปิดบ้านแพ้มิดทิลแลนด์ไปนะครับที่3-1และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์นะครับโดยที่4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งยันเสมอไปอีก3ครั้งเลยนะครับโดยจะมียันเสมอกับโอเรนเซ่ที่ 3-3 แล้วก็ยันเสมอกับฮิเบอร์เนียไปอีก 1-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะซอนเดอร์แจสกี้ไปได้อีก 6-2 แล้วก็ยันเสมอกับเฟเดเรเซียไปอีก3-3ส่วนฝั่งที่เป็นเฟรดิกสตัดนะครับผลงานนอกบ้าน3นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็ยันเสมอ3นัดรวดเลยครับโดยจะมีเสมอกับทางด้านของวาเลเรนกาที่ 1-1 เสมอฮามคามไปอีก 1-1 แล้วก็เสมอทอมโซ่ไปอีก0-0นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะฮะที่สภาพความพร้อมก่อนเกมและก็แผนการเล่นของคู่นี้นะครับตอนนี้ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีนะฮะงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะครับนัดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งมิดทิลแลนด์นะครับที่สามารถบุกมาเอาชนะไปได้ถึง3-1นะครับและแถมวันนี้พวกเขาได้กลับมาในบ้านซึ่งผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะมีผ่อนกันไปอยู่บ้างนะครับผมส่วนทางฝั่งของเฟลิกซ์สตัดนะครับถ้าอยากผ่านเข้ารอบไปได้ก็ต้องยิงขั้นต่ำที่3ลูกขึ้นไปเลยนะครับแต่ว่าการเจอกันในนัดนี้นะครับผมก็มองว่าทางฝั่งมิดทิลแลนด์น่าจะเน้นป้องกันเป็นพิเศษเลยนะครับและผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะไม่ชนะขาดลอยนะฮะอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองไว้หน้าของเฟลิกซ์สตัดนะครับที่1เมตรครึ่ง เรามาต่อคู่ที่5เลยนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งเดลต้าเจรานเปิดบ้านจากสเตโอบูคาเรสในเวลาตี 1ตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางด้านของสเตโอบูคาเรสนะครับตอนที่ครึ่งเมตรส่วนราคา2ในลงมาอีก1กิกอยู่ที่ปอปาแล้วก็แพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งนะครับ Head to Head นัดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งสเตโอบูคาเรสนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้ถึง3-2และแถมจะเป็นการเล่นในบ้านของพวกเขาอีกด้วยนะครับ และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเดลิต้าเจรานะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก5ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.3 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.2 ลูกต่อเกมนะครับแถม10เกมมานี้พวกเขาก็สามารถเข้าไปได้ถึง6ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่3ครั้งเองนะครับโดยนัดล่าสุดนะฮะนัดล่าสุดคือการที่บุกไปแพ้กับสเตโอบูคาเรสต์มานะครับที่3-2ส่วนทางฝั่งของสเตโอบูคาเรสต์เองนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่3ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก6ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.6 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับจบเกมสูงไปอีก4ครั้งโดยนัดล่าสุดเพิ่งเล่นในเกมลีกนะครับแถมเปิดบ้านแพ้ยูเนเดียไปนะฮะที่1-0และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเดลิต้าเชรันครับโดยที่4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งโดยจะมีแพ้กับทางด้านของดูคาชินี่ไปนะครับที่ 1-0 แล้วก็สามารถชนะเฟโลนิเคลี่ไปได้อีก 4-1 ต่อมาก็สามารถชนะดิเฟอร์เดนเก้ 0-3 ไปได้ 1-0 นะครับแล้วก็แพ้กับทางด้านของโคเปเกนไปอีก 1-0 ส่วนทางฝั่งของสเตโอบูคาเรสต์ผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะครับพวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งโดยจะมีแพ้กับอินเตอร์คลับเอสคาเดสไปที่ 2-1 แล้วก็สามารถชนะปิโตรุนโปเอสตีไปได้ 1-0 นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของสเตนดิจา79ไปนะครับที่ 1-0 แล้วก็แพ้กับดินาโมบูคาเรสต์ไปอีก 4-3 และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะฮะที่สภาพความพร้อมก่อนเกมและก็แผนการเล่นของคู่นี้นะครับตอนนี้ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีนะฮะงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะครับนัดที่แล้วนะพวกเขาก็ยิงกันไปถึง5ประตูเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของสเตโอบูคาเรสต์ที่สามารถเอาชนะไปได้นะฮะที่3-2แต่ว่าภาพรวมของสเตโอบูคาเรสต์นะครับผมก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับผลงาน6นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็แพ้ถึง5ครั้งแถมสามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งนะครับส่วนฝั่งของเจ้าบ้านเดลต้าเจราเองนะครับผลงาน3นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไปอีก3นัดรวดเลยนะฮะซึ่งถ้าเรามาเทียบกันตามทรงแล้วนะครับทางฝั่งของสเตโอบูคาเรสค่อนข้างจะดูดีเมลสีมากกว่าเลยนะครับแต่บวกกับฟอร์มของพวกเขาเองนะฮะผมก็มองว่าดูไม่ค่อยน่าไว้ใจอีกด้วยครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์สกอร์สูงนะครับที่2เมตร25นะครับ ต่อมาในคู่ที่6นะครับก็จะเป็นศึกของยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับโดยจะเป็นทางด้านของวาดุสเปิดบ้านกับอาร์เซอัลมาในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งอาร์เซอัลมาแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งอาร์เซอัลมาตอนที่1เมตรครึ่งส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่3เมตรครึ่งนะครับ นัดที่แล้วนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของอาร์เซอัลมาที่สามารถเปิดบ้านถล่มไปได้ถึง3-0นะครับผม แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านวาดุส พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่5ครั้ง ยันเสมอ 2 แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.2 ลูกต่อเกม เสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมมานี้ก็สามารถเข้าวินมาได้ถึง 5 ครั้ง จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับ โดยนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะสตาเต้นายอนเนียสไปนะฮะที่3-0 ส่วนทางฝั่งของอาเซตอัลมานะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 7 ครั้ง ยันเสมอ 1 แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 2.7 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.5 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมมานี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 7 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มโกลดิงเกนไปนะครับที่4-1 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านวาดุสนะครับโดย 2 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไป 2 นัดรวดเลยครับ โดยจะมีชนะอีเวอร์ดอนที่ 2-1 แล้วก็สามารถชนะสตาเต้นายอนเนียสไปนะฮะที่3-0 ส่วนทางฝั่งที่แมงอาเซตอัลมานะครับผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง และก็แพ้ไปเพียงแค่ 1 ครั้ง โดยจะมีชนะโกเฮดอีเกิลที่ 3-0 ชนะเทเวนเต้ไปได้อีก 3-2 แล้วก็สามารถชนะคิวมานอกที่ 2-0 ชนะเกรนไปได้อีก 2-1 แล้วก็แพ้กับอีเวสเทมเปเล่ไปอีก4-3 นะครับ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะฮะที่สภาพความพร้อมก่อนเกม และก็แผนการเล่นของคู่นี้นะครับ ตอนนี้ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีนะฮะ งั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะครับนัดที่แล้วนะครับผมทางฝั่งของวาดุสก็ถือว่าโดนยำไปถึง3-0เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวบ่งบอกเลยครับว่ามาตรฐานค่อนข้างจะห่างกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ การให้วาดุสจะกลับมาเล่นในบ้านในวันนี้ครับผมก็มองว่าน่าจะรอดยากตามเคยเลยนะครับ แต่ผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะไม่แพ้ขาดลอยนะฮะ อย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองไปหน้าของวาดุสนะครับที่ 1 เมตรครึ่งครับผม เรามาตอนคู่ที่7เลยนะครับ ก็จะเป็นทางฝั่งบอนบี้ IF เปิดบ้านกับไวกิงเกอร์เรยาวิกในเวลาเที่ยงคืนครึ่งแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งบอนบี้นะครับผมตอนที่ 2 เมตร ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่3เมตร25นะครับ Head to Head นัดที่แล้วนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งไวกิงเกอร์เรยาวิกที่สามารถเปิดบ้านถล่มไปได้ถึง3-0เลยครับ หลังจากเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านบอนบี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 7 ครั้ง ยันเสมอ 1 แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.2 ลูกต่อเกม เสียประตู 0.8 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมมานี้พวกเขาก็สามารถเข้าไปได้ถึง 4 ครั้ง จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับ โดยนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านเฉือนชนะเวเจลไปนะครับที่2-1 ส่วนฝั่งของไวกิงเกอร์เองนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง ยันเสมอ 3 แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 2.3 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.4 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมวันนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้ถึง 3 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้งนะครับ นัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เซนชนัสไปนะครับที่4-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านบอนบี้นะครับโดยที่ 5 นัดล่าสุดวันนี้ ก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง และก็แพ้ไปเพียงแค่ 1 ครั้ง โดยที่มีชนะเฮท่าเบอร์ลินที่ 1-0 ชนะชิลเคบอกไปได้ 3-0 นะครับ แล้วก็สามารถชนะทอช้าไปได้ 1-0 นัดต่อมาก็แพ้กับวีบอกไปอีก 2-0 แล้วก็สามารถชนะเวเจลที่ 2-1 นะครับส่วนฝั่งของไวกิงเกอร์เรยาวิกนะฮะผลงานนอกบ้านสามนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะ แต่ว่าพวกเขาสามารถยันเสมอถึง 2 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้ง โดยที่มีแพ้กับทางด้านของวอลลัสนีที่ 2-1 แล้วก็สามารถยันเสมอกับเฟรมเรจาวิกไปนะครับที่ 2-2 แล้วก็สามารถยันเสมอกับฮานาฟยอตูไปนะฮะที่ 2-2 นะครับ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะฮะที่สภาพความพร้อมก่อนเกม และก็แผนการเล่นของคู่นี้นะครับตอนนี้ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีนะฮะงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมรู้สึกว่าโจทย์ที่เปิดมาให้ค่อนข้างจะแพงกันไปมากๆเลยครับแต่ว่าภาพรวมฝั่งของเจ้าบ้านบอนบี้เองนะฮะก็ถือว่ายังพอเชียร์ขึ้นอยู่นะครับโดยที่ผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ สามารถชนะไปถึง 7 ครั้ง ยันเสมอไปอีก 1 แพ้ไปอีก 2 ครั้ง ส่วนผลงานในบ้านนะครับที่ 6 นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับส่วนฝั่งของไวกิงเกอร์เรยาวิกเองนะครับภาพรวมของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างจะทุลักทุเลอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่ผลงาน 5 นัดล่าสุดจากธุรกรรมนี้ สามารถชนะไปถึง 2 ครั้ง ยันเสมอ 2 แพ้ไปอีก 1 ครั้ง ส่วนผลงานนอกบ้านของเขาเองนะครับที่ 6 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้ง ยันเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับก็จะเหมือนตามที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่าโจทย์ที่เปิดมาให้ค่อนข้างที่จะแรงกันไปมากๆเลยนะฮะและผมก็มองว่าทางฝั่งของไวกิงเกอร์เรยาวิกพวกเขาน่าจะเน้นป้องกันเป็นพิเศษเลยนะครับเนื่องจากนัดที่แล้วก็สามารถตุนแต้มไปได้ถึง3-0ยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอรองไปหน้าของไวกิงเกอร์เรยาวิกนะฮะที่ 2 เมตรนะครับ เรามาต่อกันคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นทางฝั่งเบซิกตัส JK เปิดบ้านกับเซนต์แพทริกแอตแลนติกนะครับในเวลาตี 1ตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งของเบซิกตัสตอนที่2เมตรครึ่งและกำแพงสูงต่ำอยู่3เมตรครึ่งเลยนะครับ มา head to head นัดที่แล้วนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งเบซิกตัสที่สามารถบุกไปลูบคมมาได้ถึง4-1และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเบซิกตัสนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งยันเสมอ2แพ้ไปอีก5ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.8 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.6 ลูกต่อเกมแต่ว่า10เกมวันนี้พวกเขาก็สามารถเข้าไปได้เพียงแค่2ครั้งเองนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก6ครั้งซึ่งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งบุกไปเอาชนะเซนต์แพทริกมานะครับที่4-1ส่วนฝั่งเซนต์แพทริกนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าดูดีกว่านะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึง6ครั้งยันเสมอ2แพ้ไปอีก2ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.9 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.6 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดคือการที่เล่นในเกมลีกนะครับและก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะสลิโก้โรเวอร์ไปนะฮะที่3-0 ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเบซิกตัสโดยที่4นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้งเลยนะครับ โดยจะมีชนะฮาเตสปอร์ได้ 5-1 แล้วก็สามารถชนะอาร์นาเดมิสปอร์ไปได้อีก 4-1 นัดต่อมาก็แพ้กับลิเชสปอร์ไปอีก 2-1 แพ้ซักตาโดเนตไปอีก4-2 นะครับ ส่วนทางด้านของเซนต์แพทริกนะฮะผลงานนอกบ้าน 4 นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้ง ยันเสมอ 1 แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมียันเสมอกับคอกซิตี้ที่ 0-0 แล้วก็สามารถชนะเฮเกลมันไปนะครับที่ 2-0 นัดต่อมาก็แพ้กับนอมเม่เจเคคราจูไปนะครับที่ 2-1 แล้วก็สามารถชนะวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดไปได้อีก2-0 และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะฮะที่สภาพความพร้อมก่อนเกม และก็แผนการเล่นของคู่นี้นะครับตอนนี้ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีนะฮะงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะครับสำหรับนัดที่แล้วนะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านเบซิตัสก็ถือว่าตุนแต้มไปได้เพียบเลยนะครับโดยการจบสกอร์ไปได้ที่4-1 ซึ่งถ้ามองจากมาตรฐานนะครับผมทางฝั่งเบซิตัสยังไงก็ถือว่าเหนือก็แบบมากๆเลยนะฮะและตามส่วนตัวที่ผมมองนะครับทางฝั่งเบซิตัสเองก็ถือว่าตุนแต้มไปเพียบเลยนะครับและผมก็มองว่านัดนี้พวกเขาน่าจะไม่ค่อยเน้นเป็นพิเศษสักเท่าไหร่เลยนะครับและบวกกับว่าราคาที่เปิดมาให้ในวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแพงมาอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมก็มองว่าทางฝั่งของเซนต์แพทริกพวกเขาน่าจะไม่แพ้ขาดลอยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะผมขอรองไปหน้าของเซนต์แพทริกนะครับที่2 เมตรครึ่งนะครับ และเป็นไงกันบ้างผมแปลคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้หวังว่าทุกท่านน่าจะหายคิดถึงกันไปบ้างนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปเลยนะครับอย่าลืมนะฮะเก็บไปคิดพิจารณาอีกนิดนึงนะครับผม ส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปนะครับผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับแล้วก็แปะคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะฮะว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้าง โดยที่คู่แรกผมต่อบลาก้าไปนะครับที่1เมตร25คู่ที่2นะครับต่อซักต้าโดเนตไปอีก 0.75 และคู่ที่3ต่อคูวีเอสปีกปอปาส่วนคู่ที่4นะครับผมรองไปหน้าของเฟลิกซ์ตัดที่1เมตรครึ่งและคู่ที่5นะครับคู่ของเดลต้าเจรานผมใช้สกอร์สูงที่2เมตร25ต่อมาในคู่ที่6นะครับก็รองไปหน้าของวาดุสที่1เมตรครึ่งและคู่ที่7นะครับรองไวคิงเกอร์เรียวิกไปอีก2เมตรส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับรองเซนต์แพทริกไปนะฮะที่2เมตรครึ่งนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ